มันสุดๆซัปโปโรบุกชนะเรโซ 5-4 สุภโชคสารชาติได้โอกาสลงเล่นมีส่วนร่วมกับประตูมีความมั่นใจมากขึ้นเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้มาเก็บตกควันหลงศึกฟุตบอลเจลีกที่เพิ่งจบไปสดๆร้อนๆกันเลยนะครับในเกมที่ฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับเจอกับคาชิวะเรโซเป็นเกมที่สุดมันสุภโชคสารชาติมีส่วนร่วมในเกมนี้และซัปโปโรชนะเรโซไปด้วยสกอร์5-4 ด้วยกันนะครับคลิปนี้ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเกรเน่กาโนล่าบาพัทไปอุดหนุนกันได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขานะครับไปพูดถึงเกมนี้กันหน่อยโอ้โหผมเชื่อคุณผู้ชมน่าจะได้ดูแล้วก็ต้องบอกว่าสนุกสุดมันมันเป็นเกมที่ครบทุกรสชาติจริงๆนะครับคือซัปโปโรฟอร์มการเล่นช่วงหลังเนี่ยดีมากและสุภโชคสารชาติเนี่ยสถานการณ์ของน้องเช็คในทีมซัปโปโรเนี่ยก็ดูดีขึ้นนะครับได้รับโอกาสจากเปโตวิชในการส่งลงสนามมากขึ้นถึงแม้จะยังไม่เป็นตัวจริงเนี่ยแต่ก็ลงไปสัก 20-30 นาทีอยู่ตลอดซัปโปโรเกมล่าสุดแพ้มาเยือนเรโซที่ฟอร์มไม่ดี5เกมหลังสุดพวกเขาก็ไม่ค่อยชนะแล้วก็เพิ่งแพ้ฟอนตาเล่มาเกมรับหลวมมาเจอทีมที่เกมรุกดีอย่างซัปโปโรนะครับเกมนี้เปโตวิชจัดนักเตะก็ชุดเดิมเลยยูยะอาซันโนะลูคัสเฟอร์นันเดสโอกาชิวะโคมาอิ อาราโนะ แล้วก็มีประตูอย่างซูเกโนะนะครับส่วนเรโซนำมาโดยโฮโซยะเกมนี้แค่เริ่มเกมมามันก็มันแล้วคุณผู้ชม ซัปโปโรนำก่อนเลยนะนำโคตรไวอ่ะ แล้วก็โดนเรโซตีเสมอนำปุ๊บโดนตีเสมอปั๊บอาราโนะยิงก่อน และหลังจากนั้นเนี่ยซัปโปโรก็ขึ้นนำเป็น 2-1 อีกนะ ขึ้นนำ 2-1 แล้วก็ขึ้นนำ 3-1 โคตรมันโคไมกับโอกาชิวะ 3-1 แล้วก็ไอ้ลูกที่เสียลูก2ของซัปโปโรเนี่ย เขาจะเอาลูก4ใช่ปะเขาก็ไปเปิดเกมลุกใส่โดนโต้กลับเหลือคนเดียวโดนไล่มา 3-2 จบครึ่งแรกมี5ประตู ครึ่งหลังกลับมาไม่ผ่อนนะครับ เป็นเลโซที่ฟอร์มดีกว่าได้ประตูเป็น 3-3 ก่อน โหลูกนี้เนี่ยแนวรับซัปโปโรพลาดแล้วเป็นมาโอโฮโซยะเข้าไปยิง 3-3 ปุ๊บซัปโปโรก็ไม่ยอมอีกเกมมันป้อแป้แล้วสุดท้ายครับผีจับยัดคาเนโกะกดด้วยซ้ายหน้ากรอบเขตโทษเข้าไปไม่เหลือ เป็น4-3 หลังจากนั้นน้องเช็คสุภโชคสารชาติได้รับโอกาสลงเล่นซึ่งเกมนี้สุภโชคได้เล่นในตำแหน่งบทบาทเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าเป็น false nine ลงมาแทนที่ของโอกาชิวะเฮ้ยผมปรากฏว่าเฮ้ยสุภโชค timing การวิ่งหรือการช่วยเพื่อนร่วมทีมอ่ะโอเคนะผมมองว่าถึงแม้จะไม่ใช่ตำแหน่งที่ถนัดแต่เขาก็ลงไปเล่นมันก็มีจังหวะได้โชว์ sprint ลากไปในกรอบเขตโทษเกือบยิงจ่ายให้เพื่อนร่วมทีมก็เกือบได้ ก็ถือว่าโอเคแต่ซัปโปโรอย่างที่บอกกองหลัง รถแก๊สกองหน้ารถไถจริงๆเกมรับไม่ดีนะครับมาโดนเตะมุมในช่วงท้ายเสมอ 4-4 ผมนึกว่าจะจบแล้ว แต่ที่ไหนได้ซัปโปโรอย่างที่บอกว่าเกมรุกเขาโหดมากจริงๆมาได้ลูกที่5ลูกที่5เนี่ย จุดเริ่มต้นจากสุภโชคสารชาติได้บอลหน้ากรอบเขตโทษนะ และเขาก็บังบอลแล้วก็จ่ายคือหลังให้ชุนตะ ชุนตะจ่ายให้ฮิโรกิมิยาสวะมิยาสวะปาดให้ชุนตะ ชุนตะเปิดให้โคไมโคไมส่งให้มิยาสวะแล้วปาดกลับมาชุนตะจับบอลแล้วก็ยิงเข้าไปซึ่งมันเป็นลูกที่สวยมากอ่ะสวยจริงลูก5และตอนแรกยิงเสร็จปุ๊บเอาล้ำหน้าสุภโชคก็โวยมองว่าไม่ล้ำแล้วผู้ตัดสินก็ไปเช็ค VAR ปรากฏว่าเฮ้ยไม่ล้ำหน้าซัปโปโรได้ลูกที่5แล้วก็เกือบจะปิดเกมได้ช่วงท้ายสุภโชคมีบทบาทจังหวะการโต้กลับเล่นหลังลายเกือบจ่ายให้กับได้แอสซิสต์ได้แต่ซึงะลูกนั้นยิงไปติดบล็อก นักเตะเรโซไม่ได้โอ้แต่เป็นเกมมันจบเกมซัปโปโร5-4ครับหลังจบเกมบรรยากาศที่ผมดูในห้องส่งเนี่ยคึกคักมาก เช็คสุภโชคโอ้โหก็แบบสะใจมากนักเตะซัปโปโรเข้ามาดีใจ คือมันเป็นภาพที่ดีมากคือเห็นได้ชัดว่าพอสุภโชคได้รับโอกาสในทีมมากขึ้นเขามีตัวตนในทีมมากขึ้นเขาอินกับซัปโปโรมากๆแล้วพอมีบทบาทแบบนี้แล้วทีมชนะมันก็ปลื้มนะครับส่วนตัวฟอร์มการเล่นของสุภโชคถือว่าโอเคนะมุ่งมั่นวิ่งเต็มที่หลังลายอาจจะต้องปรับในจังหวะสุดท้ายที่ความชัวร์อาจจะต้องมีกว่าหน่อยถ้าเกิดปรับความชัวร์ได้ผมว่าเกมนี้น่าจะมีประตูได้แต่จะต้องปรับแต่โดยรวมแล้วโอเคแล้วก็เป็นวันที่ซัปโปโรเกมรุกดีมากนะแต่เกมรับก็ยังไม่ดีเหมือนเดิมนะครับแต่มันสนุกมากจริงๆการเก็บ3แต้มเกมนี้เนี่ยทำให้ซัปโปโรเนี่ยขยับขึ้นไปอันดับน่าจะอันดับ7นะแล้วก็กลายเป็นทีมที่ยิงประตูในเจลีกได้มากที่สุดฤดูกาลนี้นะ37 ประตูแล้วอ่ะเป็นทีมที่เกมรุกดีมากและเป็นแบบนี้เนี่ยสถานการณ์ของสุภโชคเนี่ยตอนนี้เขาขยับขึ้นมาเป็นนักเตะเบอร์12เบอร์13แล้วคือนักเตะจะมี11คนลงเป็นตัวจริงใช่ไหมตอนนี้สุภโชคก้าวขึ้นมาเป็นคนที่จะเป็นลงสำรองลงไปเปลี่ยนเกมคนเบอร์อันดับ1อันดับ2แล้วเป็นเรื่องดีมากนี่ก็คือความพยายามของน้องเช็คสุภโชคสารชาตินะที่สุดท้ายแล้วเขาก็เริ่มชนะใจเปโตรวิชเริ่มที่จะชนะใจเพื่อนร่วมทีมแต่อาจจะยังไม่ได้สมบูรณ์เต็ม 100% หรอกอาจจะยังมีปรับจังหวะสุดท้ายการเล่นกับเพื่อนร่วมทีมแต่ผมมองว่าทิศทางมันดีขึ้นมากๆสำหรับน้องเช็คสุภโชคสารชาติให้กำลังใจพวกเขากันต่อไปทั้งพี่เจชนาทิพย์แล้วก็น้องเช็คสุภโชคสารชาติและก็นักเตะไทยที่ไปค้าแข้งต่างประเทศนะครับให้กำลังใจพวกเขากันเยอะๆนะอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ใน channel ต้องซุยมาพูดคุยหลังเกมก็ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์นะครับโอ้โหคลิปนี้เป็นไงสนุกไหมแล้วก็ที่สำคัญขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเกรเน่กาโนล่าบาพัทไปอุดหนุนกันได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขารวมไปถึงของพรีเมียมคอลเลคชันใหม่ไปซื้อแล้วก็ไปแลกกันได้ที่เพจเกรเน่สแน็คนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ใน channel ต้องซุยขอบคุณทุกการรับชมจริงๆนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ